อุ้ยทำไมมันน่ากลัวจังอะทุกคนโอ้โหยโอ้โหตอนนี้เราอยู่โอ้โห ในโรงพยาบาลเหรอทุกคนโอ้โห มันน่ากลัวมากเลยอะ สวัสดีครับเพื่อนๆตอนนี้เราอยู่ในเกม roblox กับโหมดที่มีชื่อว่า
ใจ ตัวเอง
ตกใจหมดเลยกับโหมดที่มีชื่อว่าโรงพยาบาลของโทบี้นะครับผมจะเป็นยังไงไปดูกันเลยโอ้ยเนี่ยอะไรเนี่ย คือ power up อ๋อ แบบเติมสินะมองหากุญแจนะครับผมสำหรับประตูทางออกนี้มันอาจจะช่วยคุณได้นะ ทำไมมันโล่งๆ โล่งๆแปลกๆโล่งแปลกๆโล่งเหมือนมีเอ่อผีอะไรออกมา ไม่นะ อย่ามากินตับเราเด้อ แล้วเราจะหากุญแจจากไสอย่างนี้อ๋อ
ใจ ตัวเอง
ตกใจประตูเปิดเองเว้ย เว้ยพอมีเพื่อนมาแล้วอุ่นใจนะ นี่ไง อ่ะเก็บเลยโอเคไม่นะหมอเจอคุณแล้ววิ่งไปที่ประตูทางออกแล้วหลบหนี ไปเลยเจ้าหมอโหวิ่งมาด้วยวิ่งมาด้วยโอ้โหมีกรงเล็บด้วยโอ้ย ไม่นะคุณหมอโทบี้ไม่ไม่อย่าอย่าอย่าทำอะไรเราเลยนี่เราถือกุญแจมาแล้วถือกุญแจมาแล้วตรงนี้หรือเปล่าตรงนี้หรือเปล่าโอ้ยไม่รู้ไม่รู้เหมือนกันเราวิ่งอ้อมแล้วเราวิ่งอ้อมโอ้โห
ใจ ตัวเอง
โอ้โหไม่ใช่ทางนี้ไม่ใช่ทางนี้โอ้ยอาจจะไปอีกทางหนึ่งอาจจะไปอีกทางโอ้
ใจ ตัวเอง
ยไปแล้วไปแล้วไปเลยไปเลยโอ้
ใจ
ยโอ้ยจะถึงแล้วโอ้ย
ตัวเอง
มาเราใจกันหน่อยเราใจกันหน่อยเราใจกันหน่อยอุ้ยมาไปแล้วไปแล้วขึ้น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 เออจุกนี่ไงนี่ไงทางออกนี่ไงทางออกของเราวู้ฮู้ เย้ไปแล้ว ไม่ได้กินแล้วหลักไม่ได้กินแล้วหลักเฮ้ย ลงเลย เออเพื่อนมาอยู่ตรงนี้เองก็ว่าทำไมวิ่งมาแล้วไม่เจอเพื่อนเลย เออเฮ้ยอะไรเขียวๆไม่นะอย่าเด้อ อย่าเด้อซื้อ อย่าเด้อเพื่อนตายต่อหน้าเลยไม่นะ ใจเย็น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 โอ้โหอุ้ยขวานนี้ โดนได้ปะโอเคโดนได้นะ โดนได้โดนได้เพื่อนๆ ไปไป ไปไป เออเออเออ เออไอ้ นี่ไงทางขึ้นของเราไปไปสู่อิสรภาพว้าวมาอยู่ไหนแล้วเนี่ย ตรงนี้เป็นเออ
ใจ ตัวเองท่านผู้เจริญซึ่งมากไปด้วยปัญญา
เดี๋ยวนี่ทางนี้ทางนี้ไงทางนี้ไงอ่า นายทำอะไรเราไม่ได้อะดี ทำอะไรเราไม่ได้ดิเฮ้ยแต่ว่าเราอย่าเผลอตกลงไปเชื่อล่ะอย่าเผลอตกลงไปโอ้โหโอ้โหโดนอะไรไม่นะเราโดนเลเซอร์เหรอเมื่อกี้โอ้โหมีการแบบว่าดักผู้เล่นด้วยมีการดักผู้เล่นด้วยทุกคน นี่ไง อุ้ย เรา ต้องวิ่งไปทางไหนนู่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 นอ๋อปุ่มอยู่โน่น เออไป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 โอ้โหเห็นแต่คอเห็นแต่คอตอนนี้ไปเลย เออเออเออ เออวิ่งไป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 วิ่งจุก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 มันบังอ่ะมันบังผมอ่ะมันบังผมอ่ะเออ เออ โอ้โหมันวิ่งทะลุวิ่งทะลุอ้า อ้าวไม่ตายเหรออ๋อ
ใจ ตัวเอง
เอาใหม่แล้วกันมาค่อยๆย่องแล้วเรากดยังไงกดตรงไหนโอเคเขียวแล้วไปเลยไปเลยเฮ้ย ไอ้ไอ้เฮ้ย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 กระโดดไม่พ้นกระโดดไม่พ้นเดี๋ยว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 เลี้ยวเลี้ยวหัวกันเลี้ยวหัวกันมองไม่เห็นเลยมองไม่เห็นเออเหยียบ เหยียบหัวมันขึ้นมาเลยเมื่อกี้ ไปไป ไปไปโอ้โห ผ่านแล้วทุกคนว้าย ดูเหมือนจะมี monster อยู่ข้างนอกนะต้องแบบว่าหาอาวุธในการแบบสู้กับ monster ไปไป monster นี่ไงอาวุธ อาวุธอ้าวยังไงอะ ต้อง ไหนอะนี่ โอเคโอ้โหต้องแบบว่ากดโคตรไกล ไหนเจ้า monster โอ้โหซอมบี้พวกเนี้ยนะ เออเออ เออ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 อุ้ยเกือบตุยเลยเรา เออ เอาปืนพวกนี้มายิงแทนได้ไหม มาเลยตอนนี้เรามีขวานขวานน่ารักของเราแล้วนะครับผมไม่มีใครมาหยุดเราได้อ้าวขวานหายไม่นะอ่ะบ้าบอจีจีราบ้าบอจีจีราชานี่เราต้องมาทางนี้มาทางนี้มาทางนี้โอเค เอามีอีกล่ะ มาเลย มาเลย มาเลยโอ้โหกี่อันก็ไม่หวั่นครับผมกี่อันก็ไม่หวั่นเฮ้ย ลงมาไหนแล้วเนี่ย ด่านศิลกรรมอุ้ย อะไรอะอะไรยิงมาอะไรยิงมาอย่าเด้ออย่าเด้อสู้โอ้ย โหมีนี้อีก อะไรอี เย้ยแล้วก็กดไปเลยโอ้ต้องกดคลิกด้วยต้อง ต้องมาอยู่ข้างๆแล้วกดคลิกบ้าบอ อุ้ยลาวาเหรอเชือกโอ้โหเชือกมีเอ้ยเชือกมีอยู่เส้นเดียวเส้นแบบว่าเส้นกระปิดกระปอยโหแล้วตัดไม่ขาดด้วยนะเส้นนี้ไปเลย เราแซงหน้าเพื่อนไปแล้วตอนนี้ เว้ยเย้ย วิ่งไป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  เฮ้ย บาวาวโอ้โห ผ่านเรียบร้อยนะครับผมนี้เขาวงกตเขาวงกตยัง ขวาร้ายซ้ายดีงั้นเราไปทางนี้ อะไร What เพื่อนเพื่อนถูกขังนานหรือยังเนี่ยฮะเพื่อน
เอ้ยตั้งแต่จำความได้นะแล้วก็มาอยู่ตรงนี้แล้วนายเดินไปนะนายระวังไอ้เจ้าหมอคนนั้นให้ดีนะมันมีกรงเล็บที่แหลมคมด้วยแล้วมันจะกินตับนายล่ะไอ้เจ้าไก่
โอเคเลยมาต้องระวังหมอใช่ไหมเราเจอมาแล้วไม่ต้องห่วงเอ้าเพื่อนเพื่อนก็ติดอยู่ด้วยล่ะวันนี้ฉันล้มจักรยานมาฉันก็เลยไปเข้าโรงพยาบาลแต่อยู่ดีๆคุณหมอก็จับฉันขังไว้ตรงนี้เลยอ่ะ ช่วยฉันด้วยโอเคเลยเดี๋ยวผมจะช่วยคุณเองแต่ว่าผมต้องช่วยตัวเองก่อนนะ อผมไม่อยากจะเป็นไก่ปิ้ง เดี๋ยวผมจะมาช่วยคุณทีหลังนะแต่ว่าผมต้องหาทางออกจากที่นี่ก่อนผมจะได้ไปแจ้งตำรวจเอาแล้ว นี่ไงประตูโห What the
ใจ
โอ้โห
ตัวเอง
เขาตามมาจริงด้วยเอาอ้ายพี่ทางพี่ทางพี่ทางโอ้ย <laughs> มาถึงก็จะพุ่งหาหมอเลยบ้าบอจริงเลย มา ถ้าเป็นมุมมองแบบนี้เราไม่พลาดอยู่แล้วเราไม่พลาดอยู่แล้วอะไร อะไรโอ้โหวิ่งตรงยาวครับตรงยาวตรงยาว เออตรงยาวก็ถึงแล้วถึงแล้วเออโอ้โห โอ้โหมันเป็นมุมมองแบบน่ากลัวมากเลยเมื่อกี้ <laughs> ไปเลย เฮ้ยว่าแต่คนอื่นๆหายไปไหนหมดเนี่ยไม่เหลือแค่เราคนเดียวไม่กันไม่กัน เราต้องดึงคันโยกให้ผ่านคันโยกอย่างอ่ะไม่เห็นไงมัวแต่อ่านครับบอคันโยกอย่างอ่ะไปทางนี้ก็ได้ทางนี้ก็ได้ นี่ไง มันจะมีอยู่ใช่ไหมคันโยก คันโยกโยกเยก เออชุบ เออชุบ แล้วก็ขึ้นตรงนี้ขึ้นกองขึ้นกอง นี่ไงคันโยกอันหนึ่ง เราเจอแล้วคันโยกอันแรก กดไปเลย อ้าวกดไงอ่ะ กด กดสิเพื่อน กด นี่ กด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 ทั้ง E ทั้งอันนี้ละมันไม่ให้เรากดสักทีกดไม่ได้อ่ะแสดงว่ายังไม่ได้มาทางนี้ถูกไหมต้องไปทางอื่นก่อน แน่เลยมาทางนี้ก่อนชัวร์ อะไร ทำไมไอ้ตรงนู้นมันกดไม่ได้อ่ะไม่เข้าใจเลยจีจีเลยตรงนี้กดได้ไหมตรงนี้กดได้นะเห็นไหมกดโคตรง่ายเลยตรงนี้ แล้วทำไมตรงนู้นกดไม่ได้อ้าเอากดได้แล้วโอเคแสดงว่าต้องไปกดตรงนู้นก่อนโอ้ยเราก็กดอยู่ตั้งนานไม่ได้สักที เฮ้ยอย่าบอกนะ ซอมบี้เหรอเฮ้ยไอพวกนี้ดูเหมือนเหยื่อของหมอเลยเราต้องหลีกเลี่ยงนะไม่ให้มันเจอไม่ให้มันจับได้แล้วก็อย่าไปเหยียบเปลือกกล้วยด้วยล่ะโอ้เฮ้ย เฮ้ยใจเย็นใจเย็นทางมันเริ่มแคบทางมันเริ่มแคบอ่าแต่เราก็ผ่านมาได้ โอ้โหสุดยอดเลยตัวเรา ไปเลย เฮ้ย เดี๋ยวมันมีลมนี่ใช่ไหม ลมมันโต้อะทุกคนดูดิ ลมมันแบบโอ้โห ไปแล้ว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  เย้ยใจเย็นใจเย็นนะลมใจเย็น โอ้ลมโต้แบบว่าเก่งมือกันมากเลยตอนนี้ เออเจ็บเออแล้วก็มาปิดสวิตช์ ปิดสวิตช์เออ กดเลยครับผมแล้วก็ลมโต้เหมือนเดิม ลมโต้เหมือนเดิมเออ เออจับเออจับเออจับ เออต้องอดทนไว้อดทนไว้อดทนไว้อีกนิดเดียวโอเค วู้ฮู้ย ไปไป ดูซิว่าทางนี้มีอะไร โหเป็นทางยาวๆมากอ่ะเพื่อนๆทางยาวจนน่ากลัว แล้วก็ตรงนี้มีน้ำเราว่ายน้ำได้ไหมเออว่ายไม่ได้ว่ายไม่ได้ก็ไม่บอกไอเราก็คิดว่าว่ายน้ำได้ไงตัวเราก็แบบว่าเป็นถึงไก่โอ้โหแทนที่จะว่ายน้ำได้บ้าบอเสียชาติเกิดมากเลย เฮ้ยนี่มันสะพานกระจกสะพานกระจกเอาอันนี้ได้นะครับผมอันนี้ไม่ได้มาเลยซ้ายขวาซ้าย ซ้ายอ้าวไม่ได้ซ้ายขวาซ้าย ขวา ซ้ายวู้ฮู้ไปเลยเฮ้ยสนุกดีอะสะพานกระจกเนี่ยเฮ้ยไอ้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 หน้าจมดินเลย เป็นไง เราไม่เป็นอะไรเป็นไงสุดยอดตัวเรานี่แบบว่าโคตรหล่อเท่ อือหือนี่คือ นี่คือโอ้โหใบพัดโคตรใหญ่อ้าอ๋อเหยียบตรงนี้ไอเราก็คิดว่าแบบว่ากระโดดลงไปแล้วมันจะบินอะไรอย่างงี้ลงไม่บินเนาะ โอ้ยไก่ บินก็ไม่ได้ บินก็ไม่ได้อ้าวติดอะไรติดอะไรก่อนเราต้องขึ้นตรงกลางใช่ไหมขึ้นข้างๆก็ไม่ได้นะขึ้นข้างติดโอ้ยติดอะไรติดพุงเหรอ เดี๋ยว เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยว เออโอเคโอ้ติดพุงเฉยเลยเนี่ยกินเยอะก็งี้แหละ <laughs> อะไร นี่ ชุบ โอ้ยด่านมันเริ่มยากขึ้นแล้วป่ะ เริ่มยากขึ้นแล้วนะเพื่อนๆ อุ้ย นี่แหละ เอออะไร อะไร อี แล้วคุณหมอเขาไปไหนแล้วเนี่ยคิดถึงคุณหมอคุณหมอ หมอเขาหายไปไหนแล้วเราอยากแบบโอ้โหยอะไรกิ้งมา เฮ้ยเดี๋ยวใจเย็น โอ้ย หลบก่อน เอามาเลยเฮ้ย เดี๋ยวรอรอเขาไปก่อนรอเขาไปก่อน เออรอเขาผ่านหน้าเราไปก่อนเออนั่นแหละนั่นแหละอย่ากิ้งมาเฮ้ยนิดเดียว เกือบไปแล้วโอ้โหเลเซอร์ปิดไฟให้หมด เอ่อปิดไฟ ปิดไฟหมายถึงปิดไฟเลเซอร์เนี่ยนะ อ๋อปิดไฟนี่ไฟฟ้าโอเค แต่ว่ามันมีเลเซอร์ด้วยดิ ทำไงอ่ะ นี่กดเรียบร้อยแล้วนะครับผมปิดไฟเรียบร้อยแต่ว่าเราก็ยังมาเดินเลเซอร์อยู่ดี เออไป ห้องนี้เข้าไม่ได้เหรอ เฮ้ ห้องนี้คุ้นๆจังไรเอาชนะเจ้านายเพื่อหลบหนี มาเลยเจ้าตัวไปไหนมาอ้าว ทำไมโดนทีเดียวตุยเลย อ๋อมันมีหลายตัวมันมีหลายตัวเอาไปทุกคนเอาไปเมื่อกี้มันแบบว่าอัดมุมเรามันอัดมุมเรา เออเออมันอัดมุมเราเมื่อกี้ โดนเข้าไปแบบว่าอุ้ย มา มาเลย นี่ โอ้นี่เกิดตรงนี้ เกิดตรงนี้ มาเลยมาเลย นี่เรา spawn spawn นี่ไอ้ spawn ว่ะเราแคมป์ตรงนี้เลย เราแคมป์ตรงนี้เลย มาเลย อ้าวไม่โดน ไม่โดนเออ เอออะไรหมุนหมุนไปเรื่อยหมุนไปเรื่อย หมุนไปเรื่อยอ่า ไอ้เป็นไงแคมป์ตรงนี้ไปเลยเออกระสุนเรามีไม่จำกัดอยู่แล้ว กระสุนเรามีไม่จำกัดอยู่แล้วโอ้โหไม่ต้องกลัวเลยครับผมอ้าวเกิดที่เดิมเลยหรือไงนาย เอามาไอ้ วู้ เย้ เอาชนะโทบี้ได้แล้วและหลบหนีจากโรงพยาบาลชั่วร้ายได้เรียบร้อยแล้วนะครับผมอ้าว exit อยู่นี่นะครับเฮ้ยใครโบกมือให้เราอะเฮ้ยเพื่อนเราปะเนี่ย เฮ้ยเพื่อนเรา ว่าไงเจ้าเป็ดไงเบอร์สองโอ้โหตัวโคตรโตเลยโอ้โห เฮ้ยเราหนีออกมาได้แล้วเย้ จบไปแล้วนะครับเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกด subscribe ด้วยนะครับที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผมคลิปหน้าจะมีอะไรสนุกๆก็อย่าลืมติดตามรับชมกันนะครับอย่าลืมมาคอมเมนต์กันเยอะๆนะไปแล้วนะครับบ๊ายบายยูฮู